วันนี้เวลา 18:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจูแซ่บอเจสดูซังตูจูเนียร์เอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสาส์นตราตั้งเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางแดเนียล มาควาดไบเออร์ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 18:37 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ รองศาสตราจารย์ชาญถนัดงานนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลพร้อมครุยวิทยาฐานะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการธุรกิจสมัยใหม่พร้อมครุยวิทยาฐานะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสนี้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และดอกรวงผึ้งทำด้วยสบู่ชนิดพิเศษกลิ่นเครื่องหอมไทยกับผ้าไหมลายขัด4ตะกอและผ้าไหมตะกอเลโนแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จงสู่วิวัฒน์วงศ์นายกสภามหาวิทยาลัยทักษิณนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์พร้อมครุยวิทยาฐานะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสนี้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าพันคอผ้าไหมศรีวิชัยราชาภูษาพัทลุงแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและผ้าไหมศรีวิชัยบูงาภูษาพัทลุงแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นายนิรันดร์จงวุฒิเวชอุปนายกสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิชาเอกการบริหารการปกครองท้องที่พร้อมครุยวิทยาฐานะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ก็ขอถือโอกาสให้ขอบคุณ และรู้สึกเป็นเกียรติ ปลื้มปิติยินดียิ่งนักที่ท่านทั้งหลายได้ให้ความไว้วางใจและให้เกียรติที่ นำปริญญา มามอบให้แก่ข้าพเจ้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็จะได้รักษาเกียรติของ มหาวิทยาลัยและสถาบันของท่านไว้ด้วยความ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งก็ขอ
เวลา 19 นาฬิกาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยนายกกรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัยพร้อมคณะกรรมการและผู้บริหารวชิราวุธวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567